ครับกลับมาพบกับสนทนาสถาปัตย์นะครับออกอากาศสดๆทาง AtDesignChannel ครับค่ำคืนนี้ครับเรามี ผู้ที่มาร่วมสนทนานะครับเป็น ระดับด็อกเตอร์เลยนะครับก็เป็นคนที่ ทำการศึกษาเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมชุมชนนะครับ อย่างดียิ่งเลยนะครับแต่ก่อนอื่นครับท่านที่สนใจหนังสือเล่มนี้ครับ Buyer Guide ครับ 2013-2014 ส่ง SMS กันมานะครับที่ 464-2104 นะครับ 464-2104 นะครับรับไปทันทีนะครับสำหรับความคิดเห็นที่ส่งมาอย่างรายการของเรานะครับสนทนาสถาปัตย์ครับ ครับวันนี้เรา ได้รับเกียรติจากดร.สุพิชาโตวิวิทย์นะครับมาร่วมพูดคุยกับเราครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์หน่องแล้วกันนะครับนะฮะง่ายๆดีนะครับ
ได้ค่ะ
ครับนี่ฮะเห็นเป็นสุภาพสตรี ทำไมถึงสนใจทางด้านนี้ครับอาจารย์หน่อง
น่าจะเกี่ยวกับที่ว่าเรียนที่สถาปัตย์ศิลปากรด้วยค่ะ
อืม
เพราะ location ของคณะเนี่ยมันก็อยู่กลางเมืองเก่าเลย
ครับ
แล้วก็
อืม
คือมันจะมีความหลากหลายมั่งของผู้คนนะคะ เห็นทั้งสถาปัตยกรรมประเพณี เห็นทั้งคนบ้า
ฮะ
คนนอนบนฟุตบาทออกมาจากมหาลัยก็เจอแล้วอะไรเงี้ยคือมันมีความ
อะไรอย่างนั้นนะ ครับฮะ
หลากหลายของชุมชนที่อยู่โดยรอบตอนที่เรียนสถาปัตย์ที่ศิลปากรนะคะ
เรียกว่าในเกาะรัตนโกสินทร์ซึ่งมีวัดพระแก้วนะฮะมีวัดเก่าๆมีแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็มีคลองต่างๆทำให้
โอ้โหค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะมีชุมชนหลากหลายมาก
อาจารย์หน่องนี่ เดินสะปุเลย <laughs> ถูกไหมนะฮะ
หาของกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หาของกินนะเราก็ได้มีความเห็นตั้งแต่ได้เห็นตั้งแต่ตอนสมัยเรียนแล้ว
ตอนเรียนอาจจะยังไม่ค่อยเห็นชัดมากค่ะตอนใกล้ๆจะจบเนี่ยค่ะก็จะมีอาจารย์ปฐมาหลุนลักวิทย์อะค่ะที่เป็นอาจารย์พิเศษที่ศิลปากรค่ะเป็นรุ่นพี่ด้วยก็
อืม นะ อืม ครับ อืม
อาจารย์เขาพี่ป๋องก็เคยมาเลคเชอร์แล้วเราก็
ครับ
น่าสนใจคือพี่ป๋องแกเป็นเหมือนเป็นทำสถาปนิกชุมชนคนแรกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอืมอืมครับครับ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นหลักสูตรใช่ไหม
ไม่ได้เป็นค่ะ
สถาปนิกชุมชนเนี่ยเป็นความสนใจ
ไม่ได้เป็นค่ะยัง เป็นความสนใจส่วนตัวก็เลยใช้ไปเรียนต่อเอาเพราะว่าเมืองไทยไม่มีให้เรียนตอนนั้นนะคะ
ส่วนตัวเลย อืม เลยฮะอาจารย์หน่องจบที่สถาปัตย์ศิลปากร ตอนนั้นเป็นแผนกอะไรหรือสาขาอะไรครับ
ก็จบสถาปัตยกรรมธรรมดาเนี่ยแหละค่ะตอนตรีค่ะแล้วก็ค่ะใช่ค่ะ
ธรรมดานะฮะสถา ปัตย์นะครับอืม
แล้วก็ไปต่อโทก็ต่อโทที่คณะเนี่ยแหละค่ะเป็นสถาปัตยกรรม
ครับ
เป็นปริญญาโทนะคะแต่ว่าตอนที่ทำทีสิสปริญญาโทเนี่ยทำเรื่องเกี่ยวกับบ้านคนจนเมือง
ปริญญาโท บ้านคนจนเมือง
เป็นก็คือบ้านสลัมอะค่ะพูดง่ายๆ
คือสลัมอย่างเช่นสลัมคลองเตย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อะไรแบบนี้นะฮะอืมอืม
ค่ะซึ่งตอนนั้นก็มีอาจารย์กิตชัยกับอาจารย์ปัทมาเนี่ยค่ะเป็นที่ปรึกษาแล้วก็พอดีเอาอันนี้มาด้วยตอนนั้นเป็นทำพวก
ครับ อืม
หนังสือ
นี่เลย <laughs> อันนี้เป็นหนังสือ
ใช่ค่ะรวมรูปคือตอนนั้นแค่คิดว่าเอ้ยบ้านคนในสลัมเนี่ยจริงๆมันน่าสนใจเพราะว่า
รวบรวม
เฮ้ยเราเรียนถาปัตย์มา5
อืม
ปีเราสร้างบ้านเองยังไม่ได้เลยทำอะไรยังไม่ค่อยได้เลยทำไมคนที่เขาไม่มีตังค์ไม่มีอะไรเลยเขาสร้างบ้านได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเป็นที่มาของ
เลยฮะ อืม
thesis ตอนทำปอโทใบแรกอะนะคะก็คือลักษณะว่า
อืม คือเห็นจากตรงเนี้ยบ้านสลัมที่เป็นสังกะสีเป็นรั้ว
ใช่ค่ะ เอาสังกะสีมาทำเอาปี๊บมาทำใช่ค่ะ
เก่าๆแปะๆมีน้ำคลำมีอะไรพวกนี้นะฮะ สมัยนี้ก็จะเป็น inkjet อย่างเงี้ยมาทำเยอะนะ
ใช่ก็เอาไปทำเป็นหลังคาอะไรเงี้ยค่ะ
นะครับ inkjet หาเสียงอะไรพวกนี้นะมาทำกัน
ใช่ค่ะ
นี่คือจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นค่ะ
ที่ทำให้อาจารย์หน่องนี่เกิดความสนใจ
สนใจใช่ค่ะ
อืม
เริ่มจากใสๆกันว่าเอ้ยทำไมเขาสร้างบ้านกันได้ยังไงเอาขยะมาทำได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแล้วก็อยู่กันได้นะ
ค่ะ
ในบ้านแบบเนี้ยคนแน่นด้วย
ใช่ค่ะบางหลังเนี่ย10 บาท
อืม
สร้างได้แล้ว 10 บาท
10 บาท <laughs>
เออเราก็เอออึ้งเออเราเรียนมา 5 ปีเรายังทำไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
เออ10 บาทนะครับ เออบ้าน10 บาทนะฮะคล้ายๆข้าวแกงเลยนะ
ค่ะ ก็ ใช่ซื้อข้าวแกงเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้เลย
<laughs> ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้นะครับ
ซื้อน้ำได้ขวดหนึ่งค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็น เรื่องของการจุดประกาย ของอาจารย์หน่องที่เข้ามาทำ เกี่ยวกับด้านสถาปัตยกรรมชุมชน
ค่ะ
ชื่อเต็มๆมันว่าอะไร ผมเรียกถูกไหมสถาปัตย์ชุมชน
ก็จริงๆมันก็เป็นแค่หัวข้อละค่ะสถาปัตยกรรมชุมชน
เป็นหัวข้อ
Community Architecture อะไรเงี้ยนะคะ
ชื่อภาษาอังกฤษว่า Community
Architecture ค่ะ
Architecture นะครับ พอสนใจตรงนี้แล้ว ทำทีสิส
ทำทีสิสปอโทค่ะใช่
ปริญญาโทปโท ก็จบมา
ก็จบมาได้
ด้วยได้เรียบร้อยนะครับ
<laughs> ค่ะ
เนี่ย มหัศจรรย์ไหมฮะผมว่าแปลกนะฮะแล้วก็แต่ว่าความจริงเรื่องแบบนี้มีผลกระทบกับคน อยู่จริงๆเป็นความจริงที่เกิดในประเทศของเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งมันสนุกค่ะคือไม่ได้มองเป็นเรื่องแบบโอ๊ยเศร้าโศกน่าสงสารไม่ได้มองเป็นอย่างนั้นนะคะมองเป็นว่าเฮ้ยป้าป้าลุงลุงเขาทำได้ยังไงเก่งจังเลยอะไรเงี้ยแต่ยังเป็นใสๆอยู่ยังแบบว่า
นะครับ อ่า เป็นเรื่องความ อืม
ยังค่อนข้างไร้เดียงสาอะไรเงี้ยนะคะก็เลยไปต่อโทอีกใบหนึ่งที่แบบจะค่อนข้างเครียดขึ้นมาหน่อย
ครับ อ่ะ พอ ปริญญาโทแล้วยังรู้สึกว่า ตอนนี้อินมากแล้ว
อินแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าเอ๊ะเราน่าจะไปทางนี้
ใช่ค่ะ
นะมีความสนใจในระดับลึกขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ไปเรียนปริญญาโท
ปริญญาโทคอร์สชื่อว่า
ที่ไหนครับ
Development Humanitarian and Development Practice ค่ะที่ Oxford Brookes University ที่อังกฤษนะคะ
ออกฟอร์ดบรูค
Oxford Brookes ค่ะ
นะครับที่ลอนดอน
ที่ออกฟอร์ดค่ะอยู่ที่เมืองออกฟอร์ดค่ะ
ออกฟอร์ดนะครับอืมอืมอืมครับก็ไปเรียนที่นู่นเลย
ค่ะ ก็ เป็นเรียนที่นู่นปีหนึ่งค่ะแล้วก็ไปเรียนกับ
อ่า
professor คนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่สอนอาจารย์พัฒมามาแล้วเราก็ปลื้มแล้วก็อยากไปเรียนด้วยแล้วก็ตามไปเรียน
อ๋อต้องปรึกษาอาจารย์ปัทมา
ใช่
ด้วยสิครับใช่ไหมฮะ
<laughs> ก็ปรึกษาค่ะแล้วก็ไปเรียนแล้วก็สนุกมากแต่ก็จะเริ่มแบบความไร้เดียงสาก็จะน้อยลงไปนิดนึงเราจะเริ่มรู้สึกว่าจริงๆความยากจนมันไม่ได้สวยงามแต่มันก็ไม่ได้เศร้าคือตอนแรกเราไปด้วยความแบบว่าเอ้ยมันสร้างสรรค์เนอะมันมีอะไรสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม ครับ เริ่มจริงจังแล้ว อืม เออเออเออมี หนุกหนุกตื่นเต้นดีใช่ไหมชีวิตเขาอยู่กันยังไงอะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ใช่ ใช่เราไปแบบเข้าใจก่อนตอนทำโทครั้งแรกพอทำโทใบที่สองก็เริ่มเอ๊ะมันเริ่มมีมิติเรื่องของโลกาภิวัตน์เริ่มของเรื่องของการวางผังเมืองเรื่องของความเหลื่อมล้ำของรายได้เริ่มแบบเริ่มเครียดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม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  อืม ครับ อืม อืมอืมมีพวกเศรษฐกิจอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทำให้เขาต้องมาอยู่กันแบบเนี้ย
ใช่
รวมๆกลุ่มกันอย่างนี้
ใช่
ในความหมายคนจนของอาจารย์หน่องนี่คืออะไร
คนจนเหรอคะ
คือคนส่วนมากเป็นคนจนจริงๆ ฐานะหรือว่าคนที่จาก ในเมืองไทยก่อนนะจากต่างจังหวัดแล้วเข้ามาแล้วจน
ค่ะ โหมันเยอะมากเลยค่ะจริงๆอาจจะเรียกว่าคนจนไม่ใช่ทุกคนจะเรียกว่าอะไรคะเปราะบางนะคะคนจนบางทีเข้มแข็งกว่าคนชั้นกลางอย่างเราๆอีกนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆก็
อืม อืม อ่าใช่ คน
ไปนับที่รายได้ก็ไม่ได้อาจจะต้องนับที่ความเรียกอะไรคะศักยภาพหรือความพร้อมของตัวเขาเองที่จะแบบ
อืม อืม
control ชีวิตเขาเองอะไรเงี้ยค่ะจะไปบอกว่าจนด้วยรายได้มันก็
อืม
ไม่
มันก็ยังไม่ใช่ไม่ชัดนัก
ไม่ มันก็วัดไปก็ไม่ค่อยได้อะไรมันจนด้วยการจัดการตัวเองชีวิตตัวเองมากกว่าว่ามีช่องทางในการเข้าหาเงินทุนมีช่องทางในการ
ใช่ไหมอืม อืม อืม
ดูแลตัวเองไหมอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากอันหนึ่งนะครับพอไปเรียนอันนั้นระดับปริญญาเอกแล้ว
ค่ะ อ๋ออันนั้นโทรใบแรกโทรใบที่สองค่ะโทรใบที่สองแล้วก็เลยต่อเอกต่อเพราะอินมากชอบ
หรือโทใบที่สอง นะฮะ ที่ออกซ์ฟอร์ด ต่อที่อังกฤษต่อเลย
ก็เลยต่อเอก ค่ะต่อที่อังกฤษตอนนี้ย้ายมาที่ลอนดอนแล้วก็มาเรียนด้านdevelopment
นะครับ อืม
planning unit ที่ UCL University College London นะคะ
ครับผม
แล้วก็ตอนนั้นอินมากแล้วแล้วก็ได้ทุนจากทุนรัฐบาลของรัฐบาลไทยนะคะแล้วก็จริงๆได้ตั้งแต่โทเอกแล้วค่ะ
อืม ฮะ ครับครับ
ก็เลยต่อยาวเลยค่ะก็เป็นเรื่องเดิมทำเรื่อง
อืม
community architecture เจาะที่เรื่องของสถาปนิกชุมชนซึ่งตอนนั้นยังใหม่ๆอยู่ในประเทศไทยยังไม่ค่อยมีใคร
ครับ อืมคือยังไม่มีคือคนเห็นแล้วแหละแต่ยังไม่มีใครพูดถึงเป็นเรื่องเป็นราวเห
รวบรวมค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มือนตอนนี้คือตอนนี้ในสื่อก็อาจจะยังไม่ค่อย กระจายมาก
ยังไม่เจอมากใช่
แบบบ้าน property อะไรทั้งหลายพวกนี้นะฮะแต่ว่าก็เริ่มจะมีคนพูดให้ชัดเจนเห็นภาพมากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะช่วงนี้ก็ จะชัดเจนขึ้นค่ะ
อืม ก็จะน่าสนใจขึ้นนะครับ
ใช่
พอไปเรียนเดี๋ยวถามนิดนึง ที่อังกฤษเนี่ย เขามีสอนหลักสูตรแบบนี้
อุ้ยที่หลักสูตรอังกฤษมีเยอะเลยค่ะเขาจะอินเรื่องอย่างนี้กันมาก
เลยฮะ อืมโดยอาจารย์ปัทมาเป็นผู้แนะนำใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่ <laughs> อ๋อไม่ถึงว่าแนะนำคอร์สใช่ไหมคะแนะนำคอร์สใช่ค่ะ
แนะนำคอร์สใช่ไหมใช่ไหมอืมอืม
อาจารย์ปฐมานี่แกเอาเด็กอังกฤษมาลงเวิร์กช็อปอะไรเยอะนะคะ
อืม ครับ
แล้วเราก็เคยเห็นเคยอะไรเงี้ยค่ะก็คุ้นๆจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีเด็ก DPU เด็กโรงเรียนที่หนองไปเรียนเนี่ยค่ะ
อ่า ครับ
มาทำเวิร์กช็อปที่เมืองไทยมา3ปีแล้วนะคะ
อืม
คือเขาบินอุตส่าห์บินมาเพื่อมาลงชุมชนประเทศไทยมาเรียนรู้จากคนบ้านเราอะไรเงี้ยค่ะ
จากอังกฤษมา อืม นะฮะเขาไม่มีคนจนเหรอหรือไง <laughs> แต่ว่าไม่ชัดเจนไม่ชัดเจนใช่ไหม
เขามีแต่ว่ามันไม่ชัดเท่าเราอะแล้วก็ไม่เข้มแข็งเท่าเราด้วยบางทีค่ะ
อืม ของเขาเป็น homeless มากกว่าไหม
ใช่ค่ะ homeless จะยาก
นะเป็นแบบ คนอยู่คนเดียวซิงเกิลอะไรพวกเนี้ย
ใช่เลย ซึ่งเขาจะดีลยากมาก
แล้วก็ไปอยู่ของเขา
homeless ที่จะยุ่งมากยากยาก
ยุ่งยากกว่า
ยุ่งยากค่ะ
อย่างชุมชนคนจนนี่ยังเป็นชุมชนนะ
ใช
เออ่แล้วก็ยังมีความรักความดูแลอะไรกันก็ยังมีนะครับแต่ปัญหาก็มีอยู่ในนั้นแหละ
มีละค่ะ <laughs> ค่ะ
มันก็แทรกกันอยู่ในนั้นนะครับ ฮะก็ถือว่าเป็น เรื่องราวที่น่าสนใจนะครับสำหรับอาจารย์หน่องที่ไปเรียนรู้เกี่ยวกับสถาปัตย์ชุมชนมานะครับใช้เวลาเรียนนี่มากน้อยแค่ไหน
ไม่นานค่ะ
ตั้งแต่จบ
ไม่นาน
วันนี้ยังดูเด็กๆอยู่เลยนะฮะ
เรียนโทก็ปีหนึ่งค่ะเอกก็อีก
เลยฮะโทหนึ่งปี
ห้า ห้าปีกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอกนะคะ
ก็เท่ากับเรียนตรีนะ ตรีนี่คุณก็5 ปีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
5 ปีเรียนโทอีกปีหนึ่งโทสองใบก็2
ค่ะ
ปี
โทที่ไทย2 ปีกว่า
ก็2 ปีกว่าก็ แล้วเรียน
<laughs> นับไม่ถูกแล้วค่ะ
ก็ประมาณ10 กว่าปีแล้วนะฮะก็จบมาเรียบร้อยและตอนนี้ณปัจจุบันเป็นอาจารย์สอนไหมครับ
ค่ะเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่คณะสถาปัตยศิลปากรค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็สอนสถาปัตย์
สอนสถาปัตย์เนี่ยแหละค่ะ
ทั่วไปด้วยแต่ว่าเน้นทางด้านชุมชน
ทั่วไปค่ะ ก็เป็นมีวิชาเลือกค่ะ
อืมอืม
แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้แยกแยะมันไม่ต้องเป็นต้องแยกออกจากกันนะคะจริงๆมันเป็นเรื่องเดียวกันมันเป็นเรื่องของคนเรื่องของปฏิสัมพันธ์ของคน
ครับ ครับ อืม
จะจนจะรวยมันก็คือคนนะคะชุมชนก็คือกลุ่มคนที่อยู่ด้วยกันและเอื้ออารีต่อกันด้วยทางใดทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืมนะครับ ก็คือเป็นอาจารย์สอนที่คณะสถาปัตย์ศิลปากรผมว่าแมทช์นะตรงมากเพราะว่าศิลปากรนี่ก็อยู่ในชุมชนที่
ใช่
สามารถที่จะเห็นกลุ่มคนเหล่านี้แล้วก็จับต้องได้
ค่ะ ค่ะ
มาก เอาคำจำกัดความ ให้อาจารย์หน่องพูด กับ ท่านผู้ชมนะครับถึงคำว่าสถาปัตยกรรมชุมชน ชัดๆหน่อยนะ
ค่ะ สถาปัตยกรรมชุมชนจริงๆก็ยังไม่ได้มีนิยามอะไรแบบ
<coughs> ฮะ อืม ฮะ
ซีเรียสนะคะแต่โดยในความเข้าใจของน้องเนี่ย
ครับคืออะไรครับ
ก็คือการใช้กระบวนการการออกแบบทางสถาปัตยกรรมเป็นเครื่องมือในการกระตุ้นหรือส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดความเข้มแข็งของชุมชนทั้งในมิติของทางกายภาพเช่นไปพัฒนาปรับปรุงพื้นที่
อืม ครับ อืม
หรือในเชิงสังคมก็คือใช้กระบวนการสร้างบ้านกระบวนการสร้างสนามเด็กเล่นให้คนกลายมารวมตัวกันมาพูดคุยกันแล้วก็เกิดความเป็นชุมชนที่เข้มแข็งขึ้นหรือในทางการเมือง
อืม อืม ครับ
คือมีพื้นที่หนึ่งให้เขาได้แสดงออกว่าเขาอยู่ตรงนี้เขาสามารถมารวมตัวกันเพื่อเรียกร้องหรือเพื่อพูดคุยกันได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับนี่ก็คือความหมาย
ค่ะ โดยสังเขป
โดยสังเขปก็รวมๆอยู่ในนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างภาพที่เห็นอยู่เนี่ยอันนี้พวกนี้คือสื่อความหมายของอาจารย์หน่องไหม
อันนี้เป็นตอนที่ทำโทใบแรกเรื่อง Extraordinary Slum อะค่ะใช่ค่ะ
ที่กำลังขึ้นอยู่ รู้สึกอันนี้นะฮะ ใช่ไหมฮะคือเรื่องจากหนังสือเล่มนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นการรวบรวม ภาพต่างๆนะฮะ
เนี่ยค่ะ เอาโทรศัพท์เก่ามาทำเป็นแบบมือจับอะไรอย่างเงี้ย
มือจับ <laughs> เนี่ยความจริงพวกนี้นี่สนุกนะ
สมัยเด็กๆเราอ๋อตลกดี